ห้า อันดับตึกที่สูงที่สุดในไทย ข้อมูลเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันดับ ห้า วันซิตี้เซ็นเตอร์ ความสูง สองร้อยเจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดหก เมตร จำนวนชั้น หกสิบเอ็ด ชั้น อันดับ สี่ ใบหยก สอง ความสูง สามร้อยสี่ เมตร จำนวนชั้น แปดสิบห้า ชั้น อันดับ สาม โฟร์ซีซั่น ไพรเวท เรสซิเดนซ์ กรุงเทพ ความสูง สามร้อยแปดจุดห้า เมตร จำนวนชั้น เจ็ดสิบสี่ ชั้น อันดับ สอง ตึก คิง เพาเวอร์ มหานคร ความสูง สามร้อยสิบสี่จุดสอง เมตร จำนวนชั้น เจ็ดสิบแปด ชั้น อันดับ หนึ่ง ตึกแมกโนเลีย วอเตอร์ฟรอนต์ เรสซิเดนซ์ แอท ไอคอนสยาม ความสูง สามร้อยสิบเจ็ดจุดเก้าห้า เมตร จำนวนชั้น เจ็ดสิบสาม ชั้น และตึกที่กำลังก่อสร้าง ซึ่งจะกลายเป็นตึกที่สูงที่สุดในอนาคต คือ Signature Tower ความสูง สี่ร้อยสามสิบหกจุดหนึ่ง เมตร จำนวนชั้น เก้าสิบสอง ชั้น